พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเป็นต้นแบบของบุคคลที่สมบูรณ์แล้ว ได้บรรลุวัตถุประสงค์ของชีวิตแล้ว ในระหว่างที่ทรงสร้างบารมี พระองค์ต้องเวียนวนอยู่ในสังสารวัฏอันยาวไกล เกิดไปเป็นอะไรต่ออะไรมากมาย พระองค์พบว่าชีวิตเป็นทุกข์ ไม่ว่าจะเกิดเป็นพระราชามหากษัตริย์ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ก็ยังไม่พ้นจากทุกข์ ดังนั้นพระองค์จึงสละราชสมบัติ อันเป็นสิ่งที่พึงปรารถนาของมนุษย์ และแสวงหาหนทางพ้นทุกข์มุ่งสู่พระนิพพาน ชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ล้วนมีความทุกข์เป็นพื้นฐาน จึงต้องแสวงหาที่พึ่ง เพื่อให้เกิดความอบอุ่นใจ และรู้สึกปลอดภัย แต่มนุษย์ส่วนใหญ่ ยังไม่มีใครรู้จักที่พึ่งที่แท้จริง ดังนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตรัสไว้ในขุททกนิกายธรรมบทว่า มนุษย์เป็นอันมาก เมื่อถูกภัยคุกคาม ย่อมยึดเอาภูเขา ป่าไม้ ว่าเป็นที่พึ่ง แต่ที่พึ่งนั้นไม่เกษม ไม่อุดม เพราะบุคคลอาศัยแล้ว ย่อมไม่พ้นจากทุกข์ไปได้ ส่วนผู้ใด ถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง ที่พึ่งนั้นแลเป็นที่พึ่งอันเกษม เป็นที่พึ่งอันอุดม เมื่อบุคคลอาศัยที่พึ่งนั้นแล้ว ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่แท้จริง เป็นแหล่งกำเนิดของความสุข ที่มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกคน เมื่อเข้าถึงแล้วเราจะมีความสุข จะรู้สึกปลอดภัย ภัยอันตรายใดๆจะไม่สามารถ มากล้ำกรายได้ เพราะฉะนั้น บุคคลใดปรารถนาความสุข ความสำเร็จและความปลอดภัยในชีวิต หรือแม้ปรารถนาความหลุดพ้นจากภัยในวัฏสงสาร หากหมั่นระลึกถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึก บุคคลนั้นย่อมสมความปรารถนาได้ ดังเช่นลูกชายของคนตัดฟืน ในกรุงราชคฤห์ มีเด็กชายสองคนเป็นเพื่อนกัน คนหนึ่งเป็นลูกของชาวพุทธนับถือพระพุทธเจ้า อีกคนหนึ่งเป็นลูกของคนมิจฉาทิฏฐิ เด็กชายทั้งสองคนนี้ ชอบเล่นขลุบด้วยกันเสมอ ลูกของคนที่นับถือพระพุทธเจ้า ก่อนจะทอดขลุบ ก็จะระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า กล่าวว่านะโมพุทธัสสะ แล้วจึงทอดขลุบ ส่วนเด็กอีกคนหนึ่ง จะระลึกถึงคุณของเดรัจฉี แล้วจึงทอดขลุบ ผลการแข่งขันปรากฏว่า ลูกของผู้ที่นับถือพระพุทธเจ้า ชนะทุกครั้งไป ลูกชายของผู้ที่นับถือเดรัจฉีจึงคิดว่า เพื่อนคนนี้ ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ก่อนทอดขลุบ จึงชนะเราทุกครั้ง เราจะต้องทำอย่างนั้นบ้าง เขาจึงเริ่มระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า บ้าง ซึ่งเป็นการสั่งสมพุทธานุสติ โดยไม่รู้ตัวตั้งแต่นั้นมา วันหนึ่งพ่อของเขา ได้เทียมเกวียนออกไปตัดฟืนนอกเมือง โดยพาลูกชายไปด้วย เมื่อได้ฟืนเต็มเกวียนแล้ว ระหว่างเดินทางกลับ เขาได้หยุดพักรับประทานอาหาร และปล่อยโคให้พัก กินน้ำกินหญ้า ในที่ใกล้ๆป่าช้านั้น โคของเขาก็ได้ตามฝูงโคอื่นๆเข้าเมืองไป เมื่อรู้ว่าโคของตนหายไป พ่อจึงให้ลูกชายเฝ้าเกวียนไว้ ส่วนตนเอง ออกเที่ยวตามหาโคจนเย็น พอจะกลับออกไปนอกเมือง ประตูปิดเสียก่อน จึงออกไปไม่ได้ ฝ่ายลูกรออยู่นานเกิดความง่วง จึงคลานเข้าไปนอนหลับอยู่ใต้เกวียนเพียงคนเดียว สมัยนั้น ในกรุงราชคฤห์ เมื่อตกกลางคืนก็จะเต็มไปด้วยอมนุษย์ ในคืนนั้น มียักษ์สองตนออกหากินในป่าช้า ตนหนึ่งเป็นสัมมาทิฏฐิ อีกตนหนึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิ ยักษ์มิจฉาทิฏฐิเห็นเด็กนอนหลับ ก็ตรงเข้าไปจะจับเด็กกินเป็นอาหาร ยักษ์สัมมาทิฏฐิรีบห้ามไว้ แต่ยักษ์มิจฉาทิฏฐิไม่ฟัง ตรงเข้าไปลากเด็กออกมา เด็กตกใจจึงอุทานด้วยความคุ้นเคยว่านะโมพุทธัสสะ เพราะความที่ตนได้สั่งสมพุทธานุสติอยู่เนืองนิด เมื่อยักษ์ได้ยินพระนามของพระพุทธเจ้าเท่านั้น ก็สะดุ้งหวาดกลัว รีบถอยห่างออกมาทันที ยักษ์สัมมาทิฏฐิจึงบอกว่า ท่านได้ทำกรรมหนักเสียแล้ว ได้ล่วงเกินเด็กผู้มีพระพุทธเจ้าอยู่ในใจ เราจะต้องทำความดีเพื่อไถ่บาป จึงได้ยืนคุ้มครองเด็กอยู่ ส่วนยักษ์มิจฉาทิฏฐิได้เข้าไปสู่พระนคร นำอาหารรสเลิศซึ่งเป็นของพระราชามา แล้วปลุกเด็กขึ้นมารับประทานอาหารเย็น เมื่อเด็กน้อยกินอิ่มแล้วก็หลับต่อไป ยักษ์ทั้งสองได้ทำตัวเหมือนเป็นมารดาบิดาของเด็กนั้น ยืนอารักขาตลอดทั้งคืน เพื่อไม่ให้เด็กน้อยได้รับอันตรายด้วยภัยใดๆ พอถึงเวลาเช้าก่อนที่จะอันตรธานหายไป ก็จารึกเรื่องทั้งหมดที่ถาดอาหาร และอธิษฐานว่า ขอให้พระราชาเท่านั้นที่สามารถเห็นตัวอักษรเหล่านี้ แล้วก็จากไป ในวันรุ่งขึ้น พวกราชบุรุษตามหาถาดทองคำ ซึ่งเป็นภาชนะสำหรับเสวยของพระราชา ได้พบถาดทองคำบนเกวียนบรรทุกฟืน แต่เด็กนั้นนอนหลับอยู่ จึงจับเด็กไปเข้าเฝ้าพระราชา พระเจ้าพิมพิสารทอดพระเนตร เห็นตัวอักษรที่ถาดทองคำ จึงตรัสถามว่านี่คืออะไร เด็กก็กราบทูลว่าข้าพระองค์ไม่ทราบ แต่เมื่อคืนมารดาบิดาของข้าพระองค์ ได้นำถาดอาหารนี้มาให้บริโภคในยามราตรี แล้วยืนดูแลอยู่ ข้าพระองค์ทราบเพียงเท่านี้พระเจ้าค่ะ เมื่อมารดาบิดาของเด็กติดตามมาพบลูกในพระราชวัง พระราชาทรงถาม เมื่อทราบเรื่องทั้งหมดแล้วทรงดำริว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา จะต้องมีผู้ประสงค์จะประกาศคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องจากพระราชาเป็นพระโสดาบันแล้ว จึงมีความเลื่อมใสมั่นคงในพระรัตนตรัย ยิ่งทอดพระเนตรอักษรที่จารึกก็ยิ่งบังเกิดความปีติสมนัส จึงได้พาคนทั้งสามไปเฝ้าพระบรมศาสดา และทูลถามพระองค์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระพุทธเจ้ามีคุณอย่างน่าอัศจรรย์ ข้าพระองค์อยากทราบว่า พุทธานุสติเท่านี้หรือ ที่สามารถปกป้องคุ้มครองรักษาผู้ที่ระลึกถึง แต่หากเจริญอนุสติอื่นๆเป็นสรณะ จะสามารถช่วยป้องกันภัยได้หรือไม่พระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาตรัสว่า มหาบพิตร ไม่ใช่แต่เพียงพุทธานุสติเท่านั้น แต่จิตของชนเหล่าใดที่อบรมดีแล้วโดยฐานะทั้งหก ชนเหล่านั้นไม่ต้องใช้มนต์หรือโอสถอื่นมารักษาเลย แล้วตรัสพุทธพจน์ว่า สติของชนเหล่าใด เป็นไปแล้วในพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ และในกายเป็นนิจ มีใจยินดีแล้วในความไม่เบียดเบียน ยินดีในการภาวนา ชนเหล่านั้นเป็นสาวกของเรา เขาย่อมตื่นอยู่ด้วยดีในกาลทุกเมื่อ เมื่อจบพระธรรมเทศนา เด็กและบิดามารดาได้บรรลุธรรมเป็นโสดาบันบุคคล ต่อมาภายหลังทั้งสามก็ได้บวช และได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้น พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จึงมีอานุภาพมาก เป็นที่พึ่งอันประเสริฐสุด สามารถขจัดทุกข์โศกโรคภัยต่างๆได้ ถ้าเข้าถึงแล้ว เราจะประสบแต่ความสวัสดีมีชัย ดังนั้นความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย จึงมีอานิสงส์มาก สุดที่จะนับจะประมาณได้ เราทุกคนเป็นผู้นับถือพระรัตนตรัย มีพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ให้ตรึกระลึกถึงท่านอยู่ตลอดเวลา แล้วมหากุศลจะเกิดขึ้นทุกครั้งที่เรานึกถึง จิตใจจะถูกปรับปรุงให้บริสุทธิ์ขึ้น ความบริสุทธิ์จะทำให้เราเข้าถึงพระรัตนตรัย ที่ละเอียดลึกซึ้งยิ่งขึ้นไป ดังนั้นเราจึงไม่ควรปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ควรรีบปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกาย คือถึงพุทธรัตนะที่อยู่ภายใน ซึ่งเป็นแก่นของพระพุทธศาสนา และเมื่อเข้าถึงพระธรรมกายแล้ว เราก็จะเข้าใจแจ่มแจ้ง และซาบซึ้งในคุณของพระรัตนตรัย จึงจะนับได้ว่าเป็นผู้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้น มันปฏิบัติธรรมให้สม่ำเสมอนะจ๊ะ ฝึกใจให้หยุดนิ่งไปทุกๆวัน ไม่ช้าก็จะสมปรารถนากันทุกคน ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์